มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ป้าต๋อยพาเพลินมาแล้วจ้า พา พามาอีก อีกที่หนึ่ง ในหมู่บ้านเนี่ยอีกที่หนึ่ง พามาเดิน วันนี้มีแดด แต่หนาว พามาดูป่าไม่มีใบไม้ เดี๋ยวจะพาลงไปที่คลองน้ำ อยู่ตรงไหน เอาแมปมาด้วย เพราะว่ามีคนออกกำลังกายอยู่ ที่นี้มีคนติดติดโควิดเยอะอยู่ ต้องระวัง นี่มาเดินในป่านะเนี่ย ไปในเมืองไม่ได้ แต่ติดโควิดสิ ดูสิ ใบไม่มีเลย หนาวเนี่ย มาเดินตรงนี้หนาวมันใกล้ ใกล้บ่อน้ำไงเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนี้มันเป็น เป็นทางที่เขาให้เดินออกกำลังกายไงฮัลโหล
Hello.
เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ เขาเดินออกกำลังกายกันแล้วก็ลง สักคนสักคนตายาย ไปนู่นแหละ ข้างล่างก็มีที่นั่งเล่นนั่นน่ะ เป็นสนามหญ้า น่ะ ข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบนดิ ไปดูสระบ่อน้ำตรงนั้น แต่ไม่มีคนก็น่ากลัวนะเข้าไป ขึ้นโคกหน่อยโอ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลยไม่รู้มีคนหรือเปล่า ต้องย้อนกลับขึ้นช่องผิด เขาปิดหรือยังก็ไม่รู้ เฮ้ยเหนื่อยละ ถ้ามันปิดแล้วจะพาไปดูคลองน้ำมันเป็นคลองทะเลสาบอ่ะ ทำไม ไกลเท่าวะ ไกลแท้ไกลแท้ แฉะด้วย โอ้ยจะไปดีไหมเนาะ โอ้ยสงสัยเขาทำ เหล็กกั้นไปแล้วแหละเนี่ย ทำรั้วใหม่แล้วนะ ไม่ได้เข้าแล้ว ได้เข้าไปดูแล้วบ่อน้ำสวยๆ ไปดูกันเขาล็อกไหม เขาทำประตูใหม่นะ โอ้เข้าได้ เข้าได้เข้าได้ อ๋อ ล็อกประตูล็อกประตู ล็อกล็อก ล็อกเข้าไม่ได้ ล็อก โอ้ ลงตรงนี้ว่าเดินไม่ไหม เสียเวลา แดดดีนะวันนี้ แหม เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำใหม่ ช่วยกันไลค์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าด้วยนะ เท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอที่ดีๆกัน อันนี้มัน เมื่อกี้จะพาไปไอ้นี่บ่อน้ำทะเลสาบเข้าไปได้บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะเข้ามาดู